I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my run this nation.
They call me a god. They call me a god.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World คลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวเกี่ยวกับน้องๆเบมอนแบบรัวๆเลยค่ะ และก็เช่นเคยถ้าใครชอบสไตล์การเล่าข่าวแบบแอดฟิลเพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แอดและทีมงานด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ เราเริ่มที่ข่าวนี้เมื่อสำนักข่าวโอเซนรายงานว่า BABYMONSTER จะเข้าร่วมอัดรายการ Knowing Brothers ของช่อง เจ ที บี ซี ในสัปดาห์นี้ นี่จะเป็นครั้งแรกที่เบมอนได้ไปออกรายการวาไรตี้ จึงมีความคาดหวังสูงว่าสมาชิกจะแสดงเสน่ห์และความบันเทิงแบบไหนใน Knowing Brothers โดยรายการ Knowing Brothers เป็นรายการวาไรตี้เกาหลียอดนิยม ซึ่งรุ่นพี่ Blackpink ก็เคยไปออกรายการนี้นะคะ ที่ท่าเต้นปูหนีบอีปีของพี่ลิซ่าเป็นกระแสไวรัลหนักมาก ก็มาจากรายการนี้นี่แหละค่ะ รอดูเลยค่ะว่าน้องๆเบมอนที่มี personality แบบ introvert เกินครึ่งวง ไปออกรายการวาไรตี้จะเป็นยังไง อิอิเอาใจช่วยนะเด็กๆ และนอกจากรายการ Knowing Brothers แล้ว น้องๆเบมอนยังประกาศใน Weverse อีกว่าจะได้ไปอัดรายการ เอส บี เอส Inkigayo ในวันศุกร์ที่ ห้า นี้ด้วยค่ะ พวกเรามารอดูน้องๆกันในวันออกอากาศวันอาทิตย์ที่ เจ็ด นี้ด้วยกันนะคะ และมาต่อกับสถิติความปังของ Sheesh ใน Spotify อ่ะ เริ่ม ยอดสตรีมของ Sheesh ที่ผ่านมาแล้ว สอง วันปรากฏว่า Sheesh ถูกสตรีมไปแล้วเกือบ สาม ล้านสตรีมด้วยกันค่ะ ส่วนเพลงใน First Mini Album BABYMONSTER ทั้งหมดถูกสตรีมไปแล้วกว่า แปด ล้านสตรีมทั้งอัลบั้ม ซึ่งนี่เป็นเพียงยอดสตรีมใน สอง วันหลังปล่อยอัลบั้มมาเท่านั้นค่ะ และนี่ทำให้ BABYMONSTER เดบิวต์ที่อันดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บนชาร์ต Daily Top Artist Global โดยเป็นวง Gen ห้า วงแรกและวงเดียวที่ทำได้ค่ะคุณนะ สำหรับ Spotify Global Chart นั้น น้อง Sheesh ก็สร้างประวัติศาสตร์เดบิวต์เข้า Spotify Global Chart ในอันดับที่ หกสิบเก้า ด้วยยอดสตรีม หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด สตรีมกันทุกคนกรี๊ดมาก นี่ทำให้ Sheesh เป็นเพลงเดบิวต์ที่ทำได้อันดับสูงสุดของศิลปิน K-pop Gen สี่ และ Gen ห้า แซงเพลง Magnetic ของ I L I ที่ทำได้ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ และเป็นเพลงจากวง Girl Group K-pop ที่ปล่อยในปี สอง พันยี่สิบสี่ ที่เดบิวต์ด้วยยอดสตรีมที่สูงที่สุดอีกด้วยโหปังมากทำให้ครองตำแหน่งเพลงเปิดตัวที่ใหญ่ที่สุดบน Spotify Global Chart โดย Korean Group แซงเพลง No More Dream ของ บี ที เอส ไปได้ด้วยค่ะโหยขนลุกมาก และสำหรับใครที่มีคำถามชวนสงสัยว่าเพลง Sheesh เป็นเพลงเดบิวต์ได้ยังไง ทำไมไม่ใช่ Batter Up หรอ ซึ่ง YG เขาได้บอกออกมาแบบ Official และได้ประกาศอย่างเป็นทางการต่อสื่อสาธารณะและผู้สื่อข่าวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงวันเปิดตัวอย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER ให้เป็นวันที่วางจำหน่ายอัลบั้มซึ่งก็คือวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ แล้วค่ะและ YG ได้ตอบเพิ่มว่ามันทำให้รู้สึกเป็นธรรมชาติ เป็นความเห็นที่เป็นเอกฉันท์ในหมู่สมาชิกของ Girl Group BABYMONSTER อ่ะ รับทราบตามนี้นะคะ พอสอสรุปว่า Sheesh คือเพลงเดบิวต์อย่างเป็นทางการของ BABYMONSTER ไม่ใช่ Batter Up ค่ะ ว่าแล้วก็ขออัปเดตยอดวิวใน YouTube กันสักหน่อย เช้านี้ Sheesh เอ็ม วี มียอดวิวทะลุ สี่สิบ ล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปค่ะพอสอ stream ต่อให้ถึง ห้าสิบ ล้านวิวกันไปเลย ห้าสิบ ต้องมานะวันนี้ และอย่าลืม stream ผ่าน Spotify กันด้วยนะคะ ไปละแอดขอตัวไป stream ต่อก่อนนะ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นเม้นมาเมาส์กับแอดได้เลย เม้นมาอวยว่าเบมอนสุดปังกันเยอะๆเลยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าใครที่เพิ่งเข้ามาฟังครั้งแรกแอดก็ขอฝากกดติดตามด้วยนะคะ Welcome ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกๆคนเลยนะ ดูแล take care รักษาสุขภาพด้วยรักรักรักไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
I'm about to go off like a weapon. Fuel to the top, got a filled up engine. In my thoughts, obsession. I will not stop, no, I'm never second guessing. I gotta.